เหมือนแค่ไม่เคยมาเกียนผมเลย
ไม่รู้แหละ เกียนกูก็แปนแม่งหมดเลย
ไม่ใช่พี่แต่มันยากผมเข้าแทนเลยใช่ แล้วทีนี้ อีกวันหนึ่งอยู่ดีมันบอกว่า มันจะบอลใช่ผมก็บอกว่าเข้าท็อกดิแล้วก็บอกว่า อยากให้คุยด้วยใช่ป่ะเสีย50ดิ เกมเมื่อไหร่
แต่ไม่เข้าใจจริงๆนะไอ้พวกสองดอกทองหรืออะไรเงี้ย แม่ง ยังโปอ่ะโปเพื่ออะไรวะ
มันกากอ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะมึงเล่นมาสองดอกมึงไม่เคย
มันไม่เคยโดนแบนเนี่ยพี่อ๊อฟ ไม่เคยโดนคนส่ง
แล้วคือแบบ มึงหวังว่าคนเขาจะดูไม่ออกกันสักคนนึงเลยมันต้องมีคนที่ดูมึงออก เนี่ยแบบใจนักสู้มึงมีป่ะ มึงไม่มีเลย
All right, let's move out.
มึงแบบรับไม่ได้แค่แพ้แค่เนี้ย รับไม่ได้ สวย เยี่ยม เนี่ยมึงดูไว้ พวกเราแม่งยศกันแค่เนี้ยเล่นกัน
Okay, let's go.
ไม่เห็นต้องโปรเลย เด็กแม่งก็ตั้งแค่แบบ ประถมศึกษา มันยังคิดดีกว่าผู้ใหญ่
Headshot. Double kill.
แท่นบีครับแท่นบี
ท่านดีเหรอโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ฟรีไฟเฉยเลยโคตรฟุกอะ
All right, let's move out.
อยากได้1 ล้าน point มั่งว่ะ ก๊อตอยากได้ป่ะก๊อต
เนี่ยผมได้อยู่เนี่ย
อยากได้ครับ
ได้ 1 ล้าน point เนี่ยผมมีขึ้นอยู่เนี่ย
โอเคผมตายแล้ว ที่ฐานเลยครับเทนแต่ว่าแล้วแต่จะเล่น
ชั้นเอตัว
อืมอืมอืม
Okay, let's go.
แหม ระเบิดเน้น
ลงเอตัว ชั้นบีตัว โอเคอยู่ชั้นบี
ๆเริ่มไม่ไหวว่ะ
เออเดี๋ยว โอ้โห
เคนคิดยังเหลืออยู่ปะ
เหลือ
เอองั้นเดี๋ยวขอหน่อยดิ
All right, let's move out.
เดี๋ยวตาหน้า
ทำไมอ่ะ วัดล่ะ
แท่นบีครับแท่นบี
กี่ตัวครับ
อยู่บีอยู่บี
เอ้าเราคิดว่าก๊อตโถเอ้ย อยู่แท่นบี
ตรงนั้นแหละ
โอ้โหยิงงานจีนมากเลยดาว
ตอนแรกอ่ะ เราคิดว่าก๊อตเว้ยเราเห็นมาแล้วแต่แล้วชื่อก๊อตมันอยู่บนหัวมันเว้ย
ดีมาก
เราลืมไปว่าเราแบบทีมฟ้า เราก็เลยไม่ยิงมัน
อ๋อใช่ใช่
Headshot.
ที่ไหนเอ่ย
โอ้ แหลก
เห็นที่ไหน
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
โอเคขอบคุณมากเลยช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ
ต้องไปฝึกกับพี่ออฟต้องไปฝึกกับพี่ออฟเหมือนท่าเรื่องนี้
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะตรงบันไดอ่ะตรงบันไดอ่ะพี่ตรงบันไดอ่ะ
โอ้บันได มีเยอะมากเลย
น่ะบันไดพี่ก๊อตก็นั่งอยู่น่ะ
Bomb has been planted.
ได้ทางไหนก็เลือกเอาเอง นั่นไงกูบอกแล้วบันไดไหน
พี่ออฟมาไว้พี่ออฟ
งงเลยพี่ก๊อตงงเลย
ข้างล่าง
โอ้โหยิงไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรวะเนี่ย
All right, let's move out.
ท่านบีท่านบี เล่นดีๆนะ
Headshot.
โอเคเล่นดีๆเลย
เป๊กตอนนี้แหละไม่แรกนะ
อ่า โอ้
Okay, let's go.
เดี๋ยวเก็บให้เยอะๆเลย เมื่อกี้ก็เก็บให้ตั้งเยอะ ก็ใช้อัพเหมือนกันอ่ะทำไมไม่แลกวะ
เป๊กเกมนี้
ไอ้เคนเป็นโรคปะเนี่ย เย้
นั่งหมดนั่งหมดหนึ่งตัว บุกแท่นบีหนึ่ง
ไหนวะ เทระวังหลัง
แคนแท่นบี
เออ รู้จักปะเนี่ยท่านบีเนี่ย
ไปไหนตอนไหนแล้วป่านเนี้ย
เออ นั่นไง
แท่นบีอยู่ยังแท่นบีแท่นบีอยู่
ว่าแพ้
เอ็งสู้ได้หรอมันแยกคู่อ่ะ
สู้ได้ ก็ไม่ยอมใช้คิดไง
เขาอยากเล่นอาร์คอะ
อ่ะเออแลกกับคุณก็ได้อักไงก็เหมือนกันอ่ะ
ลูกสุดเองเนี่ยไม่เยอะอะ
โอ้ เออกุ้มแค่นั้นแหละ
เบาฮะเบา
เป็นยาอ่อน แล้วลูกกระสุนมึงเท่าไหร่
สวย
เหมือนไอ้แคนแม่งจะโลภแบบเขาเห็นคนอื่นยิงได้เยอะๆแล้วแบบใช้
200
โดยใช้ปืนแม่งอะแล้วมันก็จะแบบไม่ให้แลกอะหลายครั้งแล้ว
All right, let's move out.
ก็เองมี เองเติมเยอะไม่ใช่ไง
เงียบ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  โดดเล่า
แค่เนตัว โอ้โห
Bomb has been planted.
เต
เคนมาช่วยหน่อย กันไว้ เอา แทนที่
กู้ไปกู้ไปเคนไปคุ้มกันเคนไปคุ้มกัน อย่าหยุดอย่าหยุด
กูไปกู
Bomb red team win.
เรียนเลย
ตัดสินใจทำอะไรต้องเด็ดขาด
เอาใหม่เอาใหม่